ไม่ขำ
ทำไหมไม่ทำเหรอ
ผู้บริหารท้องถิ่น พนักงาน ลูกจ้าง เกษตรกร นิสิตตอบข้อสงสัยซักถามและปิดประชุมนะครับ การจัดเวทีครั้งนี้ใช้เวลา
กับ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็วิทยากรองค์กรไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะท่านวังไพศาลนะเขต2นะท่านพันเอกธรรมนูญไม่เห็นด้วยเท่าที่เห็นมีท่านรองผู้ว่าอดีตรองผู้ว่า สองท่านนี้มี เมื่อกี้ท่านแนะนำคุณหมอสง่ากันนะ บรรดาจิตอาสานะทั้ง นม ปี 2537 นามประเทศไทยตัวแทนองค์การสหประชาชาติ ไปบังคับ ให้รัฐบาลผิวขาวซึ่งรัฐบาลแต่ครองอำนาจ ให้มีการจัดเลือกตั้งทั่วไปตามพื้นที่ต่างๆเขาจะขึ้นป้ายว่าศัตรูกัน ประโยคเนี้ย แล้วก่อนเลือกตั้ง2 วันก่อนลงคะแนน2 วัน นากันแล้วก็ถ่ายทอดออกโทรทัศน์ มีไม่ลงคะแนนเลือกตั้งนะเขาสรุปมา4 เรื่อง คนทั่วสารทิศเข้าไม่ได้
ล้างมา
แต่ท่านเชื่อไหม ชนชั้นที่3คือพวก
จากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ จำนวน5ท่านทั้ง5ท่านนี้ก็ได้ถ่ายทอดวิชาการวิทยายุทธต่างๆ 9 มิถุนายน ถึงที่ 4 สิงหาคมนะครับ เพื่อนะครับ ดังนั้นก่อนที่ผมจะเข้าถึงเรื่องสำคัญให้พี่น้องประชาชนนะฮะ ในเขตจังหวัดปราจีนบุรีส่วนที่3ศาลปกครองมี2มาตรา และส่วนที่4ศาลทหารมีด้วยกัน2มาตรา และหมวดที่33คือหมวด
มีเท่านี้นะครับตามที่ ผมได้ชี้แจงไปก็มีในหมวดที่5นะครับหน้าที่ของรัฐที่รัฐจะต้อง 51 การใดที่รัฐธรรมนูญบัญญัติตลอดทั้งฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้จัดให้ประชา